ก็ขอเจริญพรวันนี้ก็มีเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านประทับอยู่ที่วัดพระเชตวันแล้วก็มีชาวบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำอจิรวดีเนี่ยก็จะเดินทางมากันแต่เช้าเลยเพื่อข้ามฟากไปฟังธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดพระเชตวันแต่ว่าวันนั้นเนี่ยมีอุบาสกท่านหนึ่งมาช้ามาช้ายังไงเอ่ยก็คือนอกจากชาวบ้านที่ไปฟังธรรมแล้วเนี่ยแม้กระทั่งคนพายเรือที่รับจ้างพายเรือเนี่ยก็ไปฟังธรรมเช่นกันกลายเป็นว่าตรงท่าน้ำเนี่ยไม่มีคนพายเรือให้เลยอุบาสกท่านนี้ท่านก็อยากจะฟังธรรมเหมือนกันว่าท่านก็เดินทางมาไกลนะอยากฟังธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอารมณ์จนกระทั่งเกิดความปีติแล้วยังไงเอ่ยท่านก็เดินไปที่ผืนน้ำด้วยความปีติที่นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์เนี่ยท่านเดินบนผืนน้ำเนี่ยเหมือนผืนดินเลยแต่พอเดินมาประมาณกลางแม่น้ำแล้วเนี่ยความปิติเริ่มถอนออกกลายเป็นว่าท่านก็ค่อยจมลงท่านก็รวบรวมใจใหม่คือทำใจเป็นสมาธิใหม่โดยการนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้นิ่งอีกครั้งหนึ่งท่านก็ลอยขึ้นมาจากผิวน้ำขึ้นมาแล้วก็เดินต่อไปได้จนกระทั่งไปถึงวัดพระเชตวันในระหว่างนั้นเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านกำลังเทศสอนชาวบ้านอยู่ที่วัดเนี่ยอุบาสกท่านนี้ก็เดินเข้ามาแล้วท่านก็เห็นอุบาสกท่านก็หยุดเทศสอนแล้วก็ทักทายอุบาสกท่านเดินทางมาเนี่ยเป็นยังไงมั่งอุบาสกก็เลยได้กราบทูลเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าเนี่ยได้เดินข้ามแม่น้ำเดินบนผืนน้ำเนี่ยเหมือนผืนดินโดยอาศัยการนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นที่พึ่งจนเกิดความปิติพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่าไม่ใช่เฉพาะเนี่ยท่านหรอกแม้กระทั่งในกาลก่อนเนี่ยก็มีบุคคลที่พ้นภัยด้วยการมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งท่านก็ตรัสเล่าเรื่องในอดีตชาติให้ฟังณเมืองแห่งเมืองหนึ่งมีอุบาสกพระโสดาบันอยู่ท่านหนึ่งแล้วท่านก็จะเดินทางขึ้นเรือสำเภาไปที่กรุงพาราณสีแต่ว่าก่อนที่จะเดินทางไปเนี่ยก็มีสามีภรรยาสามีเป็นช่างตัดผมภรรยาก็พาสามีเนี่ยมาฝากฝังกับอุบาสกพระโสดาบันเนี่ยว่าขอฝากสามีไปกับท่านด้วยฝากคอยให้ท่านช่วยดูแลสามีของนางด้วยว่าแล้วทั้งสองคนก็เดินทางบนเรือสำเภาในเรือสำเภาก็มีคนเยอะแยะเลยแต่พอเรือเดินทางไปได้7วันก็เกิดขึ้นพายุใหญ่เรือก็อับปางลงอุบาสกพระโสดาบันกับช่างตัดผมก็ได้อาศัยไม้กระดานแผ่นหนึ่งเกาะไว้แล้วก็ได้ลอยไปติดที่เกาะแห่งหนึ่งโดยความที่ลอยคอมานานเนี่ยช่างตัดผมเนี่ยหิวมากเลยเห็นนกอยู่บนชายหาดก็เลยจัดการฆ่าซะแล้วก็เอานกเนี่ยมาย่างพอย่างสุกก็จะมาแบ่งให้กับอุบาสกพระโสดาบันอุบาสกพระโสดาบันก็เห็นว่าเนี่ยเห็นชายคนนี้ฆ่านกแล้วก็ทำนกย่างมาให้เรากินท่านก็ปฏิเสธไม่ขอกินนกตัวนี้พร้อมกับพนมมืออธิษฐานว่าสิ่งอื่นที่จะไม่ที่พึ่งนอกจากพระรัตนตรัยเนี่ยไม่มีอีกแล้วเราขอพึ่งพระรัตนตรัยพอท่านได้อธิษฐานพึ่งพระรัตนตรัยเสร็จเนี่ยใกล้ๆกับบริเวณเกาะก็มีพญานาคตนหนึ่งก็รู้ถึงเหตุการณ์นี้ก็ได้จำแลงกายกลายเป็นเรือสำเภาเรือสำเภานี้พิเศษยังไงเอ่ยเสาเนี่ยทำจากแก้วใบเป็นทองคำเชือกเป็นเงินแล้วในเรือเนี่ยมีรัตนชาติเต็มเลยแล้วก็มีต้นหนเนี่ยเป็นเทวดาที่รักษา มหาสมุทรอยู่ ก็ได้ล่องเรือมาใกล้ๆ แล้วก็ได้ตะโกนบอกว่ามีใครจะไปชมพูทวีปไหมสองคนก็ได้แสดงตน แต่ทว่าเทวดาไม่ขอรับช่างตัดผมขึ้นไปด้วย เพราะว่าช่างตัดผมเนี่ยเป็นผู้ที่ทุศีล จะขอรับเฉพาะอุบาสกพระโสดาบัน ฝ่ายอุบาสกพระโสดาบันก็บอกว่าภรรยาของช่างตัดผมเนี่ยได้ฝากฝังให้เราดูแล ท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้กันแล้วกัน ให้ช่างตัดผมเนี่ยได้นึกอนุโมทนาบุญที่อุบาสกพระโสดาบันเนี่ยได้ทำทาน รักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนา ช่างตัดผมก็สาธุ พอสาธุเสร็จช่างตัดผมก็ได้บุญ พอมีบุญเทวดาก็เลยอนุญาตให้ช่างตัดผมเนี่ยขึ้นเรือไปด้วย เรือก็เดินทางมาส่งถึงที่กรุงพาราณสี เทวดาก็ได้มอบทรัพย์สมบัติให้ แล้วก็ได้บอกถึงเรื่องที่ช่างตัดผมเนี่ยได้พ้นจากเคราะห์กรรมเนี่ยด้วยการคบสัตบุรุษ คือคบมิตรที่ดี มีคนที่ดีเนี่ยคอยช่วยเหลือ เลยได้พ้นจากเหตุการณ์นี้ จากชาดกเรื่องนี้มีข้อคิดอย่างไร แต่ก่อนจะฟังข้อคิดก็มาฟังสรุปชาดกก่อน อุบาสกที่เป็นพระโสดาบันก็ได้ปฏิบัติธรรมจนกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานไป พญานาคก็คือพระสารีบุตร เทวดาต้นหนประจำเรือก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็อุบาสกปัจจุบันที่เดินข้ามแม่น้ำอจิรวดีได้เนี่ยได้ฟังธรรมเสร็จก็บรรลุธรรมเป็นพระสกทาคามี จากเรื่องนี้ก็มีข้อคิดอยู่ คือหนึ่งแหละเรื่องของการมีมิตรที่ดี มีสัตบุรุษ มีคนที่ดีคอยช่วยเหลือเรา ท่านก็จะดูแลเราทุกๆอย่างเลยเรื่องที่สองก็ต้องย้ำมาเลยว่าสิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งให้กับตัวเราได้เนี่ยมีเพียงแค่พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอันสูงสุดเลย ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็สอนพระธรรมคำสั่งสอนเนี่ยมาให้เราปฏิบัติ สอนในเรื่องของการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา เพราะว่าทำสามอย่างนี้ก็จะได้บุญ และบุญก็จะเป็นสิ่งที่พึ่งให้เราด้วยฉะนั้นแล้วเมื่อเกิดอะไรที่ไม่ดีขึ้นมาเนี่ยให้มันนึกถึงพระรัตนตรัยใครห้อยพระอยู่ก็นึกถึงพระที่ห้อยคอ นึกถึงพระพุทธเจ้า หรือนึกถึงครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ แล้วก็ในช่วงใช้ชีวิตประจำวันก็หมั่นที่จะเอาสิ่งที่ท่านสอนเนี่ยมาประพฤติปฏิบัติตามด้วย เราก็จะได้พ้นภัยในสิ่งที่ไม่ดีที่มันเกิดขึ้นเจริญพร